ปุบปับก็ ตายได้ตลอดเวลา น่าเห็นใจคนที่อยู่บนตึกเห็นไหมเนาะอืม ถึงบอกเราไม่มีใครรู้หรอกว่า เอ๊ะชั่วโมงข้างหน้าเราจะตายนะ เย็นนี้เราจะตายพรุ่งนี้เราจะตายเนี่ย พระเจ้าถึงให้เราไม่ประมาทในชีวิต ก็พยายามภาวนากันเราจะได้มีที่พึ่ง เวลามีเหตุ มีอันตรายถึงชีวิตก็จะได้มีสรณะมีที่พึ่ง พึ่งอย่างอื่นไม่ได้เลยนะพึ่งอย่างอื่นไม่ได้ ความตายไม่ยกเว้นให้แก่ใครๆนะพระองค์บอกมันย่ำยีหมดทุกคน คนรวยคนจนคนตระกูลสูงตระกูลต่ำเสมอภาคกันหมดเลยทีนี้นะที่ความแก่เจ็บตายนะ แม้แต่พรหม แม้แต่เทวดา ก็เสมอกันที่ความแก่ความเจ็บความตายนะ